สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามน้องโกโก้อยู่นะครับสำหรับน้องโกโก้นะครับก็เป็นนากแสนรู้นะครับที่อาศัยอยู่ในสวนยางพาราของน้องสาวนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับลำห้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ผมจะนำเพื่อนๆมาชมความน่ารักของน้องกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้เตรียมหอยกับปลามาให้น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปชมความน่ารักของน้องกันเลยครับ ผมจะเข้าไปแบบเงียบๆนะครับ ทุกๆคน เพราะอยากรู้ว่าตอนนี้น้องกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงนะครับ ก็น่าจะนอนหลับอยู่นะครับ ตอนนี้ ตรงนี้นะครับก็เป็นที่นอนของน้องนะครับ ตอนกลางคืน ไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังนอนหลับอยู่หรือเปล่านะครับ โกโก้ โกโก้ โกโก้มามามา โกโก้มา โกโก้ โกโก้มามามา โกโก้มามา โกโก้ โกโก้มามา โกโก้โกโก้โกโก้ โกโก้มามา โกโก้ โกโก้มามา โกโก้มามา โกโก้มา ตรงนี้ไม่อยู่นะครับ น่าจะอยู่ในห้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียกกันที่ ในลำห้วยนะครับ โกโก้ โกโก้มา โกโก้มามา โกโก้มามา โกโก้ โกโก้มามา โกโก้ โกโก้โกโก้มามา โกโก้ โกโก้มามา โกโก้ เฮ้วันนี้ไม่รู้ไป เที่ยวไหนนะครับ โกโก้ โกโก้โกโก้มา โกโก้มามา โกโก้มา โกโก้มามา น้องมาแล้วครับทุกคนน้องจะ โกโก้ โกมา โกมา โก น้องกลับจากเล่นน้ำนะครับ โกมา โก มานี่มามา โกโกโก นี่โก โก โก อย่าโกอย่า มา มามา อืม มา โกมามา โก โก โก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  โกโก โกโก แมวแมว โก อืม โกโกอืมโกโกอืมโกโกโก โกโก โก โกโก โก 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 ก็ ก็ อืม ก็ ตอนนี้น้องเริ่มง่วงแล้วนะครับ <laughs> น้องง่วงนะครับตอนนี้ ก็ ก็ ก็ก็ ก็ก็ อืม ก็ก็ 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 น้องง่วงนะครับ ตอนนี้น้องง่วงแล้วน้องง่วง น้องเล่นน้ำน้องหิวกินเสร็จก็ง่วงเลย อิ่มแล้วล่ะสิ น้องโกโก้ น้องง่วง ก็ ขนทิ่มหูนะ ก็ก็ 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 นอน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  นอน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  ก็ก็ กัดว่า อืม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 ก็ อืม ก็ อืม ก็ อืม อืม เล่นน้ำเยอะเกินเห็นไหมเล่นน้ำเยอะเกินเหนื่อยเลยอืม อืม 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 อ่าอืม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  อืมก็ ก็ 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 ก็ยาก็ อืมก็ก็ก็ อืมอืมอืม ก็ อืมนอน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  อืม อืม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  อ่า อืม อืม ก็ ก็ ก็ก็อืมก็ก็อืม ก็ก็ อันนี้กัดอันนี้กัดอืม อืม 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 อืมอืมอืม อืมอืม ก็ก็ อืม ก็ก็ ไปไปลงห้วยได้แล้วลงห้วยแล้วอืม อืม อืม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  อืม กลับแล้วนะกลับแล้วนะ กลับแล้วกลับแล้วอืม อืมเดี๋ยวเขามาเยี่ยมใหม่นะ กลับแล้วนะ กลับไปนะ อืม อืม กลับไปนะ ไปไปนอนนอนนอน อืมนะ อืม มานี่นะ อืม โก้ กลับไปนะโก้ ใครมาเยี่ยมใหม่นะโก้โก้อืมโก้ ก็ อืมขึ้น อืม อืมอีก อืม อืม นอน ก็นอนก็นอน ก็ก็ก็ ก็ก็ มาโก้มา มานี่มา มานอนมา โก้มา เข้า เฮ้ อืม อืม อืมครับ เข้าไปเร็ว ไปนอน มา โก้ อันนี้มา โก้มา อืม เข้าไป นอน
ตอนนี้น้อง เข้าไปนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องรออีกสักพักนะครับ เดี๋ยวให้น้องได้นอนหลับนะครับ เดี๋ยวผมจะ แอบกลับนะครับ ไม่งั้นน้องจะตามนะครับ
โอเคครับทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามน้องโกโก้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาเยี่ยมน้องใหม่นะครับ